ประปาใช้ประปาระบบหมู่บ้านครับประปาไม่ไม่ได้ใช้กระแสไฟฟ้าครับ
ชัยภูมิมีรถยนต์แล่นผ่านจักรยานสามล้อมอเตอร์ไซค์ชัยภูมิบอกไกลบอกไกลถ้านั่งรถไฟก็ต้องไปต่อรถยนต์ เครื่องบินก็เคยบินมาวนบินมาวนนี้ตอนทำฝนเทียมบินมาวนนี้ตอนทำฝนเทียมไป
ต้องปรึกษาชลประทานแล้วก็ เช็คที่รอบข้างเลยแล้วว่าไม่มีปัญหาจริง
น้ำบ่อไปน้ำบ่อสิไปน้ำพี่บ่อไหวเจ้าพ่อและยางเลียบลอกคลองสากลงน้องเหยียบหางปลาข้าวสาวก่อหญ้าสิกำขากระตายเออ
ๆถ้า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 จะเป็นฝายน้ำล้นนี่มันจะต้อง
โอ้โอ้ชัยภูมินี่เออ ชัยภูมินั้นก็มีของแปลกภูแฝกภูพระตาโตนเสียงน้ำตกดังโยนโยนน้ำตกตาโตนไปเที่ยวใหม่แก้มแดงหน้าฝนตาโตนตกแรงถึงหน้าแล้งบ่มีน้ำจากหน่อยถึงหน้าแล้งบ่มีน้ำจากหน่อยไป
เรื่องแรกคือเรื่องยาเสพติดพี่น้องครับ ยาเสพติดยาบ้าเนี่ยมากเหลือเกินบ้านเราไปรับจ้างตัดอ้อยเนี่ย เวลานั้นเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าคนจะเอายาเม็ดยาบ้ามาผสมน้ำมาให้เรากินเพื่อจะได้ตัดอ้อยได้มาก วันนี้มันตัดได้มากแต่มันจะส่งผลเสียเราจะติด แล้วสุขภาพร่างกายเราจะเสื่อมโทรมกลับมาถึงบ้าน กลับมาจากตัดอ้อยเราก็จะหาเงินมาซื้อเม็ดละสองสามร้อยบาทจะหาที่ไหนมาได้นะครับเรื่องที่สองเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ บ้านเราอยู่ในเขตพื้นที่ป่าแล้วอยู่ในเขตพื้นที่ต้นน้ำลำธารครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องเอาป่าคืนมา พี่น้องหลายคนหลายท่านที่ไปบุกรุกป่าทำมาหากินมา ก็จะต้องมีทางราชการจะต้องขอคืนพื้นที่ป่าบางส่วน พี่น้องก็จะต้องได้รับผลกระทบครับเพราะว่าทางราชการก็ต้องทำงานตามหน้าที่ต้องเอาป่าคืนมาถ้ามีป่ามันก็มีน้ำ มีป่ามันก็มีสัตว์ป่าพี่น้องจะมีอาชีพอีกมากมาย แล้วเรื่องที่สามก็คือว่าถ้ามีโอกาสทางราชการจะทำกิจกรรมมาปลูกต้นไม้เพิ่มเติมขอความร่วมมือพี่น้องได้ช่วยกันปลูกต้นไม้แล้วก็ช่วยกันดูแล ฝากท่านคือเรื่องความสามัคคีปรองดองนะครับแล้วก็เรื่องของการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ในช่วงที่ผ่านมาในประเทศไทยเราเนี่ยแตกแยกกันมากนะครับพี่น้องเราถือ หางทางฝ่ายการเมืองกันคนละสีเสื้อก็ทะเลาะกันนะครับต่อไปนี้ไม่มีแล้วนั่นเป็นอดีตไปแล้วต่อไปพี่น้องต้องมาหันหน้าเข้าหากันแต่พูดหันหน้าเข้าหากันเนี่ยก็พูดยากผมว่าก็ฝากท่านผู้นำท้องถิ่นท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอเนี่ย หากิจกรรมให้พี่น้องประชาชนทำร่วมกันนะครับและที่สำคัญคือสถาบันพระมหากษัตริย์นี่นะครับในหลวงของเราพระองค์ท่านทรงงานเพื่อพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดแต่คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยเห็นเพราะว่าเติบโตขึ้นมาในสมัยที่พระองค์ท่าน ท่านมีปัญหาเรื่องสุขภาพสุขภาพพลานามัยนะเพราะฉะนั้นแต่คนเก่าๆแก่ๆเนี่ยจะรู้ว่าพระองค์ท่านเหนื่อยยากเพื่อพี่น้องประชาชนมาก
ไป นำบ่อไปนำบ่อสิไปนำกี่บ่อเมืองเจ้าพ่อน่ะเหลือเฟือทุกอย่างเฮ็ดกระด้างดอกทอกระดง ย่างลงทงสิเหยียบแต่หลังตา เออเออ โอ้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 ชัยภูมินี่เออ